สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกพริกของน้ารังสรรค์ครับ นี่ครับ ป่าข้าวโพดลาวครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องครับ ป่าข้าวโพดลาวก็ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วพี่น้องครับ งามหลายพี่น้องครับ ข้าวโพดครับพี่น้องครับ งามหลายครับ นี่ครับเป็นบ่อน้ำที่เราเอาไปสูบใส่พริกเลยพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นตัวซับเมอร์ขึ้นมาครับ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ครบวงจรครับพี่น้องครับ ครบวงจรเลย พุ้นครับ เบิ่งป่าข้าวโพดลาวพี่น้องครับ ของน้ารังสรรค์ลาวพี่น้องครับ เบิ่งครับ เบิ่ง พาพี่น้องมา เฮามาเบิ่งสวนพริกพี่น้องครับ สวนพริก มาเบิ่งครับ สวนพริกเพิ่นปลูกประมาณจักไร่หนึ่งแหละพี่น้องครับ อยู่นี่ครับ เบิ่งนะครับ ไร่หนึ่งพี่น้องครับ เบิ่งพริกเพิ่นพี่น้องครับ เขียวงามงามพี่น้องครับ พริกครับ เขียวหลายพี่น้อง เบิ่งนะครับ กำลังสิเป็นหน่วยพี่น้อง กำลังสิเป็นหน่วย เพิ่นให้ฮอร์โมน ให้น้ำหยดตลอดพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ นี่เป็นท่อน้ำหยด ท่อฮอร์โมนพี่น้องครับ หยดลงไปครับ ตลอดเวลาครับ เพิ่นจะให้อยู่สามช่วงมาตลอดเวลาครับ ให้สามช่วงก็คือช่วงเช้า ช่วงบ่ายครับ ช่วงแลงนี่แหละพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นป่าพริกเพิ่นพี่น้องครับ ส่วนคูตรงนี้เพิ่นก็ปกด้วยเฟียงครับ เพื่อว่าที่จะให้ดินครับ มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้องครับ เบิ่งเข้ามาลึกๆ จั่งว่ามันแปลงใหญ่พี่น้องครับ มันยาวพี่น้องครับ ของน้ารังสรรค์ครับ กำลังสิเป็นดอกพี่น้องครับ เบิ่งนะ หน่วยมันพี่น้อง หน่วยมันกำลังสิเป็นดอกครับ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เป็นดอกไงพี่น้องครับ ทางพี้ก็เป็นหน่วยเลยพี่น้องครับ ซี้กันเลยพี่น้อง เบิ่งครับ เป็นหน่วยขึ้นมาแล้วพี่น้อง ป๊าด งามหลายพี่น้องครับ เบิ่งนะ หน่วยมันพี่น้อง ปื๊ด พี่น้องครับ ทางพี้พี่น้อง เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง นะครับ กำลังสิเป็นหน่วยเขียวขึ้นมา กำลังสิแดงพี่น้องครับ ประมาณจัก 2 อาทิตย์พี่น้องครับ ได้เก็บแน่นอนพี่น้องครับ 2 อาทิตย์พี่น้อง เก็บแน่นอนเลย เบิ่งนะครับ โอ้ย งามให้เขียวพี่น้องครับ ชุ่มชื่น เรามาดูแลดีดีครับ ดูแลงาม ดูแลดีพี่น้องครับ งามดีให้พี่น้องครับ บักพริก เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่ง อันหม่องนี้พี่น้องครับ บักพริกพี่น้อง โอ้ พี่น้องมีความคิดจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องครับ ปลูกพริกอีสานบ้านเฮาครับ ปลูกไว้ถ้าขายเลยพี่น้องครับ ไว้ขายแน่ล่ะครับ ไว้ถ้ากินแน่พี่น้องครับ นี่แหละครับ ถ้ามันเก็บบ่ทันพี่น้องก็ตากแห้งแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นท่อ เป็นท่อ PVC เพิ่นปล่อยน้ำหยดครับ จะมีวาล์วปิดเปิดปิดครับพี่น้องครับ ท่อ PVC เพิ่นพี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีหลายพี่น้องครับ เบิ่งนี่ครับ เป็นสวนใหญ่เลยพี่น้องครับ ย่างบ่สุดเลยพี่น้อง สวนใหญ่ขนาดเลย สูงอัดลาดไปเลยพี่น้องครับ ป่าพริกงามหลายครับ เบิ่งนะพี่น้องครับ พี่น้องมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้บ่าวกำธรได้รับรู้นำเด้อครับเด้อพี่น้องครับ การปลูกพริกอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เบิ่งนะ งามหลายพี่น้องครับ ทางพี้เป็นท่อลงไปครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ปลูกส่ำนี้แหละพี่น้องครับ ถ้าปลูกหลายเฮาก็ต้องดูแล ใส่ความพยายามครับ ดูแลมันหลายขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้องครับ ถ้าเฮาปลูกจำนวนที่ว่าเฮาดูแลได้ พริกเฮาก็อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็ได้ผลผลิตตามที่เฮาต้องการพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นการปลูกพริกที่พอเพียงพอประมาณพี่น้องครับ บ่เฮ็ดเกินหลายพี่น้องครับ แต่เฮ็ดหลายมันก็คือต้องดูแลลำบากขึ้นพี่น้องครับ อาจจะได้ผลผลิตบ่ตามที่คาดได้พี่น้อง เบิ่งนะครับ งามหลายพี่น้องครับ เบิ่งธรรมชาติอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ฮั่งงามคัก ทางเทิงเป็นภูเขาพี่น้องครับ ภูเขาดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยครับ ส่ำเฮาวาดรูปวาดเขียนนะพี่น้องครับ ดวงอาทิตย์พี่น้อง สวยหลายพี่น้องครับ เบิ่งนะ งามคักให้ครับ ของน้ารังสรรค์พี่น้องครับ นาเพิ่นนี่แหละครับ นาน้ารังสรรค์พี่น้องครับ งามงามงามพี่น้องครับ งามคัก เบิ่งครับ หน่วยมันกำลังขึ้นเขียวองตรง องตรงดีหลายพี่น้องครับ เขียวองตรงดีหลาย พู้นนะครับ อุ้ย ต้นงามต้นดี ต้นสูงพี่น้องครับ ดอกเต็มเลยพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งเบิดทั่วพี่น้องครับ พี่น้องว่าพริกพันธุ์ใด เดี๋ยวบ่าวกำธรสิคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้พี่น้องได้รู้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าพริกพันธุ์อิหยังพี่น้องที่เพิ่นปลูกนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นพริกที่เพิ่นปลูกไว้ถ้าเก็บขายพี่น้องครับ เหลือก็แบ่งเก็บไว้ถ้ากิน แบ่งพี่น้องตากแห้งได้นำพี่น้องครับ อุ้ย ให้มันงามคักงามแน่พี่น้องครับ งามคัก คลิปนี้พี่น้องหวังว่าจะมีความสุขกันทุกคนนะครับเด้อ ได้รับชมการทำการเกษตร เฮ็ดคลิป เฮ็ดปลูกพริกอีสานบ้านเฮาแล้วพี่น้องก็ได้นำไปปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ การดูแลพริกเฮาพี่น้องครับ ตั้งแต่เริ่มต้นผมก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ ว่าเฮาเตรียมหน้าดินจั่งใดครับ เตรียมหน้าดินปกเฟียงครับ ใส่ท่อน้ำหยด ผมได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งแล้ว วันนี้พริกก็เริ่มสิใหญ่แล้วพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ สวยหลายพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอสวัสดีครับ